สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整點心俾大家睇啊！วันนี้จะมาทำติ่มซำนะคะ วันนี้จะมาทำติ่มซำให้ดู อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ที่เขามาทอดนะคะ จะไปแช่น้ำ 呢個係響鈴嚟㗎。อันนี้เดี๋ยวจะไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำแล้วก็จะบีบให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวแช่น้ำให้ก่อน แล้วมาดูเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เรามาดูเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลา อันนี้คือกระเพาะปลานะคะ เราหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ กระเพาะปลานะคะ 呢個係魚肚㗎，魚肚，呢個魚肚㗎呢度啊，浸水啊，整乾佢嚇，仲有呢個雞翼啦，ยังมีไก่ปีกไก่นะคะ ปีกไก่เราก็หั่นครึ่งหนึ่ง หั่นครึ่งหนึ่งนะคะ 咁啊雞翼咧就切開一半啊，仲有啲芋頭啦，有火腿啦，仲有豬皮嘅啊，ก็จะมีหนังหมูแล้วก็มีแฮม แล้วก็มีเผือกนะคะ มีเผือกนะคะ เรามาทำกันเลยจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นแล้วขอแช่นี้ก่อนนะคะ ขอแช่นี้แป๊บหนึ่ง 好啦，浸咗水先啊，浸得好快啫，浸好快，大概兩三分鐘左右啦。OK，一陣我再整啦，大家。ส่วนไอ้ตะกี้นี้ที่เป็นฟองเต้าหู้นะคะ เราไม่ต้องแช่นานนะคะ เอาไปแช่น้ำประมาณสักไม่ถึงนาทีนะคะ 咁啊呢個響鈴咧浸水啊唔使1分鐘㗎，咁好快就腍噶啦，OK，咁就攣一攣佢啊，細細力咁咪爆噶啦啊，ก็จะบีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็มาทำเครื่องกันเลยจ้า ทีนี้เรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ไก่เข้าไป 落啲雞翼落去啦，魚肚啦，ใส่กระเพาะปลาเข้าไป ตามด้วยหนังหมูนะคะ แล้วก็แฮม แล้วก็มีเผือกด้วยนะคะ โอเค เรามาปรุงเครื่องกันเลยจ้ะ ใส่พริกไทยเข้าไป ขอแบ่งเผือกออกก่อนนะคะ เผือกไม่ต้องคลุกเคล้าจ้ะ เผือกใส่ต่างหากนะคะ 拎走嗰啲魚頭先 โอเค ใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ 落胡椒粉落去啦。落啲糖落去啦，ใส่พริกไทยใส่น้ำตาลเข้าไป 落啲雞粉落去啦，ใส่ผงคนอร์เข้าไปนะคะ ผงคนอร์นะคะ ผงคนอร์ 1 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันงา 落啲麻油落去啦 ใส่น้ำมันงาเข้าไปนะคะ ตามด้วยเหล้าจีน ใส่ซีอิ๊วเข้าไป 落啲豉油落去啦 落啲豉油落去 โอเค 落一啲少少酒落去啊，落啲酒落去，ใส่เหล้าจีนไปนิดนึงจ้า เหล้าจีนนะคะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ โอเคจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่แป้งมันเข้าไป ใส่แป้งมัน 2 ช้อน 跟住落啲粟米粉落去兩斤啊。โอเค 咁就撈撈撈一齊撈啦嚇，咁就撈撈噶啦。คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเคจ้ะ ล้างมือก่อน 跟住開始包啦啊，เราจะมาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ตามด้วยอันนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเขาม้วนมานะคะ แล้วก็คลี่ออกนะคะ 咁啊整開佢啊，呢個啊，整開佢啦，整開佢，要嚟包嘅，整開佢先啊，包嗰啲唔爛嗰啲嘅啊。OK，開始包啦，落啲芋頭落去啦，芋頭太大嚿啦，我唔緊要，落啲芋頭落去，ใส่เผือกเข้าไป ใส่แฮมเข้าไป ใส่ไก่เข้าไป 落啲雞落去啦，落啲豬肚，落嗰啲豬皮，落啲豬皮落去，咁啊就捲啦佢啦，捲一捲啦佢先啊，捲一捲啦佢，捲一捲啦佢啦，咁就捲噶啦。捲好之後咧就咁樣啊，放落嚟呢度啊。ทำเสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้ไว้นะคะ เรามาทำต่อกันเลยจ้า โอเค ใส่เผือกเข้าไป ใส่แฮม ใส่ไก่ 落啲雞，落啲豬皮落去，落豬肚落去啦。咁啊捲咗佢啦，捲一捲咗佢，捲咗佢啊，捲一捲咗佢，咁就變咗咁樣雞雜啦，就變咗雞雜啦，就放埋一邊啊。เรามาทำอีกจ้า 繼續啦。โอเค 芋頭、火腿、豬皮、雞、魚肚，咁啊捲起佢，捲起佢。啊，呢個就靚啦，呢個อันนี้สวยงามมากเลยนะชิ้นนี้นะคะ โอเคจ้ะ เราม้วนไว้อย่างนี้นะคะ โอเค ทำต่อเลยจ้า ทำต่อเลยจ้า 繼續啦，繼續啦，繼續啦 ใส่ 落芋頭落去，火腿、雞翼、豬皮、豬肚，咁啊捲起佢，捲起佢啦嚇。嗱，咁樣噶啦，雞雜就咁樣包噶啦，OK。芋頭，ใส่เผือกเข้าไป ใส่แฮม กระเพาะปลา หนังหมู ใส่ไก่เข้าไป แล้วก็ม้วนจ้า แล้วก็ม้วนนะคะ 咁啊捲起佢啦，咁啊變咗雞雜啦呢度啊，OK。整多幾嚿俾大家睇下啦。ทำอีกสักสองชิ้นไปให้ดูนะคะ ใส่เผือกเข้าไป แฮม ไก่ กระเพาะปลา หนังหมู แล้วก็ม้วนจ้ะ 我就落呢個冬菇啊，我冇落冬菇啊。ก็ถ้าใครชอบจะกินเห็ดหอมก็สามารถใส่เห็ดหอมได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เห็ดหอมไม่ได้แช่จ้ะไม่ต้องใส่จ้ะจะกินแต่เฉพาะแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วจ้าทำอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ให้ดูนะคะทำอีกหนึ่งชิ้นจ้ะโอเค我整多多一嚿俾大家睇下啦吓。โอเค 雞啦，火腿啦，魚肚、豬皮，OK，咁就包起佢啦，捲起佢，ม้วนๆเลยนะคะม้วนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะโอเคนะคะทำเสร็จแล้วทีนี้เราเตรียมนึ่งเลยจ้ะนึ่งประมาณ20นาทีนะคะ 咁啊蒸幾耐咧？蒸大概20分鐘左右啦嚇。โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมนึ่งกันเลยจ้ะ準備蒸啦โอเค เราเปิดไฟเตรียมนึ่งแล้วนะคะรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วถึงใส่เข้าไปนะคะ等咗水滾之後先放落去啦，雞雜就咁樣嘅，大家啊靚唔靚啊？สวยงามมากเลยจ้า อันนี้เป็นติ่มซำนะคะ ตามร้านอาหารจีนก็จะมีขายนะแบบนี้นะคะทำไม่ยากจ้าวิธีการทำ好容易整噶嚇，雞雜啊，OK 嘅大家一陣水滾之後就蒸俾大家睇下啦。มาจ้าน้ำเริ่มเดือดเราจะนึ่งไปแล้วนะคะ เราจะนึ่งเตรียมนึ่งแล้วนะคะ นี่จ้าติ่มซำทำง่าย ๆนะคะ ดูก็ทำได้แล้วจ้ะง่ายนิดเดียวนะคะ ติ่มซำนะคะ อันนี้ภาษาฮ่องกงภาษากวางตุ้งเรียกว่าไก่จาบจ้ะติ่มซำไก่จาบไก่จาบอันนี้เรียกว่า係雞雜啊嚇，就水滾啦，水開始滾啦就蒸噶啦。โอเค 滾啦滾啦เดือดแล้วนะคะ เดือดรอให้เดือดจัดๆกว่านี้ก่อนนะคะ เราต้องนึ่ง20นาทีนะคะ咁啊蒸大概20分鐘㗎，因為芋頭啊，芋頭同埋啲雞咧要俾耐少少時間嚟蒸㗎嚇，เพราะว่าเผือกกับไก่เนี่ยเรานึ่งนานหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะสุกช้าจากเผือกนะคะมันนึ่งประมาณสัก20นาทีก็โอเคแล้วจ้ะโอเค น้ำเดือดแล้วทีนี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้าโอเค ปิดฝานะคะ咁就冚蓋，冚蓋之後就計時間20分鐘啊。ปิดฝาแล้วทีนี้เรานับเวลาเลยจ้า นับเวลาประมาณ20นาที เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่จ้า轉頭見มาจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ เรามาเปิดดูจ้า โอ้ยสวยงามมากเลยหูแรงอะตายก้าหูแรงอะสวยงามมากเลยจ้า หอม 搞掂啦，熟啦。นี่จ้า นี่จ้า ติ่มซำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคจ้า 搞掂啦，大家再見，ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。